Soi Kwan Phatthana ตลาดขวัญพัฒนา เขต Din Daeng นะครับคุณผู้ชม เดินเข้าไปดูข้างใน ซอยKwan Phatthana เช้าๆตอนนี้8 โมงเช้านะครับ8 โมงเช้าของเช้าวันศุกร์ ที่28 เมษายน 2565เดินริมถนนแล้วมัน เดินไปเดินริมถนนใหญ่แล้วเสียงรถมันเยอะ รถมันเยอะเสียงมันดัง เข้ามาเดินในซอยดีกว่า ในซอยมันเงียบสงบดีนะครับคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับคุณผู้ชม เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้บรรยากาศน่าจะครึ้มทั้งวันนะผมดูแล้ว เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับกรุงเทพ เช้าวันนี้ก็คงจะ น่าจะครึ้มแบบนี้แหละเพราะ8 โมงเช้าแล้วยังไม่มีแดดเลย ปกติ8 โมงเช้ามันจะมีแดดแล้วนะ ผมก็เตรียมอันนี้มา เตรียมร่มมาอย่างดี กลัวมีฝน เขาบอกว่ามีตลาดขวัญพัฒนาอยู่ตรงไหนนะตรงนี้หรือเปล่าตลาดขวัญพัฒนา ตลาดขวัญพัฒนา ตลาดเอกชน มีแค่นี้เหรอ มีร้านขายหมู ปีกทรง ขนมผลไม้ พวงมาลัย โอ้ มีก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวขาหมู โอ้อันนี้มีศาลเจ้าด้วยนะครับคุณผู้ชมศาลเจ้าขวัญพัฒนา ผมเดินเข้าซอยนี้ดีกว่านะ มีขายของทั่วไปนะครับปลาทูพวก ผลไม้พวก ของกินใช้ประจำวันนะ นี่มีร้านขายเนื้อหมูนะ ก็ดูสดใหม่นะเนื้อหมู ซอยอโศก Din Daeng 15 แยก 2โอ้ตรงไป ซอยอโศก Din Daeng 15 แยก 2เฮ้ยแล้วผมไปทางนี้ดีกว่านะดู รถเยอะดี อโศก Din Daeng 15 แยก 4 เขต Din Daeng ตรงนี้มีตามสั่งนะครับ มีร้านตามสั่ง อีกฝั่งก็เป็นลาบน้ำตก ฝั่งนั้นเซเว่นสุทธิพร2ตรงนี้ดู ผู้คนคึกคักดีนะ ซอยข้างหน้านะจะเป็นประชาสงเคราะห์2แยก13เขต Din Daeng นะครับคุณผู้ชม ส่วนซอยที่ผมเดินมาประชาสงเคราะห์2แยก8เขต Din Daeng นะ อันนี้ซอยที่ผมจะเดินไปนี่ ยังไม่รู้ยังไม่เห็นป้ายนะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ชื่อซอยอะไร แต่ตรงนี้ดูคึกคักนะครับดู มีร้านโจ๊กด้วย โจ๊ก ไก่ทอด ประชาสงเคราะห์2แยก10ซอยเพิ่มมิตร1รีวิวแบบเดินชมเมืองสินะ
อ๋อรีวิวแบบชั่วโมง
ยางน้ำ
อยู่บ่กิน
ยางยามมึงสอบน้ำซอยซอยใดซอยใดอยู่มองใดสิประมาณนี้นะ
เพจนี่ยังนี่เป็นเพจหรือเป็น
เป็น YouTube เขาไปเบิ่งที่ละ ช่องอานนท์15
อานนท์15เนี่ย
อานนท์15 ซื้อภาษาอังกฤษ
ตายเราเนี่ยสัมผัสเราเลยที่ไหนว่าเรียนอยู่ที่จังหวัด
บ้า
ละ100 200
<laughs> บ้าหาบ่ไหล
อานนท์ยังหนึ่งยัง
อานนท์15เป็นภาษาอังกฤษเลย อานนท์15หรือว่าพิมพ์คำว่าอานนท์เดินชมเมืองก็ได้
ถ้าที่เฮ็ดแบบนี้มันได้ยักบาทวะเฮ็ดแบบ
ได้ยอดแล้วล่ะ
มันก็บ่ค่อยได้ยอดไปได้แล้วมันกับ
คนติดตามรายก็ได้นะ
มัน คนที่ตามข่อยบ่หลายแล้ว
ไทยก็ได้คนนุ่มออกก็ได้นุ่มสุดแล้ว
แถวนี้ตัวเป็นตะแลนวิ่นดีแถวนี้คนชุมชนหลายแถวนี้
ไทยเพิ่นเนี่ยเพิ่นฝึกมาใหม่ไปในหน้าบ้านเฮา
เขาเรียกว่าได้ไม่ใหญ่นี่
<laughs> ว่า
ว่างามมาหลาย
ว่ายง่วงงามตัวรวยรวยได้เลี้ยงง่วง
แล้วมาไทยว่างามตลาดเลยนะหมูหันน่ะหมูหันฟาร์ม
<laughs>
กูจักตัว
เส้นนี้มัน ไปเส้นน้อยเส้นน้อยเนาะเส้นนี้
การออกนี่ยังก็ไปฮอดรัชดาซอย3
รัชดาบ่เรานี่เดี๋ยวกลับไป
ต่อไปมันตัน
ตันบ่อ๋อเดี๋ยวขอสียางรอขอบคุณครับเดี๋ยวยางรอ เดี๋ยวขอสียางรอเรียนแถวนี้สักก่อน ผมเคยมาเทื่อแถวนี้คือกัน
ไทยยูทูบ
ครับผม ซอยนี้เขาบอกว่ามันตันนะครับเดี๋ยวเดินไปดูก่อน พี่บินบอกว่าซอยตัน เดินเข้าไปดูตรงนี้ตรงนี้ดูชุมชน คนเยอะอยู่นะชุมชนใหญ่อยู่นะแถวนี้ ประชาสงเคราะห์2แยก12ซอยเพิ่มมิตร2เขต Din Daeng ดูคนเยอะในซอยนี้ ร้านอาหาร อาหารอีสาน ใครที่เคยอยู่แถวนี้ หรือพักอยู่ตรงนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับคุณผู้ชม ที่ผมก็เคยมาครั้งแรกนะเนี่ยแถวนี้ มาครั้งแรก ยังไม่เคยเข้ามาเดินเลย ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะ ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เคยติดตามเลยยังไม่ได้ติดตามดูบ่อยๆ ก็ ฝากหน่อยนะคุณผู้ชม ซอยตันแล้วก็ต้องเดินกลับนะครับ คอมเมนต์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คน ให้ผมมีแรงเดินนะครับ กดติดตามไปเถอะคุณผู้ชม เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าคุณผู้ชมอาจจะ ผมอาจจะไปเดินอยู่แถวบ้านท่านก็ได้ นะ ใครจะรู้ในอนาคต ความตั้งใจผมอยากจะไปเดินให้มัน ให้ทั่วทุกจังหวัดในประเทศนั่นแหละ แต่มันก็คงจะน่าจะยากอยู่หรอก แต่เฉพาะเดินในกรุงเทพนี่ก็ เดินหลายปีก็ไม่รู้จะครบไหม แต่ถ้ามีโอกาสไปต่างจังหวัดผมก็จะไปเอาไปเดินมาให้ชมนะครับเดินชม ซอยนั้นซอยนี้ให้ชมนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อาจจะมัวๆอาจจะไม่แจ่ม ถ้าแดดๆนี่ภาพมันจะชัด ช่วงเย็นน่าจะคนเยอะมากเลยนะเนี่ยเขาเข้างานเขา
มาขอตังค์
เนี่ย เขาเข้าบ้านกันเลิกงานช่วงเย็นนะผมว่า น่าจะเยอะอยู่ เดินไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม ขายตึก2คูหา ซื้อได้นะครับคุณผู้ชม คนไหนมีตังค์ รวมแซ่บอาหารทะเลสด จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มเนื้อทะเล เนื้อหมูทะเล ก๋วยเตี๋ยวไก่40 35 40มารวยอพาร์ตเมนต์ ลาบสารคาม ก๋วยเตี๋ยว15 บาท มีร้านกาแฟนะตรงนี้ ซอยตรงนี้ทำไมมันซอยเล็กจังเลย ซอยเล็กรถเยอะนะครับคุณผู้ชม มีร้านซักผ้า 24 ชั่วโมง ฝั่งนี้เป็นอะไร เคสยามแมนชั่น รัชดาภิเษก3ซอยรัชดาภิเษก3ซอยแคบรถเยอะ ตรงนี้มีบริการไปรษณีย์ มีอาหารตามสั่งกาแฟโบราณ รัชดาภิเษก3แยก17แยก17ครับ อาหารตามสั่งนะตรงนี้ เขต Din Daeng กับเขตห้วยขวางจะไอ้คลองกั้นตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ฝั่งทางด้านขวามือนี่จะเป็นเขต Din Daeng ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นเขตห้วยขวาง คลองกั้น มีตามสั่งนะร้านนี้ อาหารตามสั่ง ฝั่งนั้นจะเป็นเซเว่นสาขาบารอน4เดี๋ยวผมจบคลิปไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมนี่ก็20 กว่านาทีแล้วเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไป เอาเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่นะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามติชมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม